รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ.5 ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ท9จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
เราไม่กลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
ส่งกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทุกถิ่นฐานเรามาร่วมด้วยช่วยกันอยู่เย้าเฝ้าบ้านอย่าออกไปไหน โควิด -19 ที่กลายเป็นข่าวทำเราวุ่นวายไม่รู้ว่าใครเป็นใคร อยู่ห่างกันไว้ และดี ด้วยความห่วงใยพี่น้องหญิงชายอย่าได้เสียขวัญคนไทยไม่เคยทิ้งกันบ้านใครบ้านมันไปก่อนตอนนี้ โรคร้ายข้ามชาติกำลังระบาดมากขึ้นทุกทีเราต้องร่วมสามัคคีเพื่อหาวิธี ป้องกัน หยุดเชื้อเพื่อชาติทางการประกาศร่วมมือร่วมใจไม่ว่าอยู่แห่ง หนใด กักตัวเองไว้ อย่าไปสังสรรค์ ประคองชีวิตข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันคุณหมอและนางพยาบาลทุกคนต้องการแค่กำลังใจ อย่าไปโทษใครขอให้เข้าใจเรื่องราวข่าวสารปิดเมืองคือมาตรการให้คนอยู่บ้านสกัดโรคร้าย พี่น้องร่วมชาติอย่าได้ประมาททำไม่สนใจเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยเรามาร่วมใจหยุดเชื้อ เพื่อชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้กับผมดร.สุประชัยศรีล่าวันนี้ K-Farm ขอนำท่านผู้ชมลงใต้มาที่เมืองฝน8แดด4นั่นคือจังหวัดระนองที่สำคัญจังหวัดนี้ยังมีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองเป็นสถานที่บ่มเพาะจัดการศึกษาให้กับพี่น้องประชาชนอยากพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวระหว่างวิทยาลัยแห่งนี้กับสถาบันพระมหากษัตริย์ในช่วงเกษตรกษัตริย์ไทยเชิญรับชมครับ
ครับผมชื่อนายสิริพงษ์เมียนเพชรผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองครับสำหรับประวัติความเป็นมาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองได้ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2522 มีชื่อว่าวิทยาลัยเกษตรกรรมระนองครับสำหรับรูปแบบการจัดการเรียนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองเราจัดการเรียนการสอนเป็น2ระดับคือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะครับซึ่งเปิดสอนในระดับปวช. ทั้งสอนในวิทยาลัยและก็สอนตามศูนย์การเรียนรู้ซึ่งเราเรียกว่านักศึกษาอสกช.หรือว่าอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทอีกรูปแบบหนึ่งก็ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.ซึ่งเราเปิดสอนด้านนอกในสาขาเกษตรศาสตร์ส่วนด้านในเป็นทวิภาคี 100% คือเรียนที่เรา1ปีแล้วก็ฝึกงานที่สถานประกอบการ1ปีครับผมคือความภาคภูมิใจจริงนะวิทยาลัยแห่งนี้เรายังไม่เคยจัดงานประชุมวิชาการระดับชาติเพราะฉะนั้นองค์พระมหากษัตริย์ก็ยังไม่เคยเสด็จมานี่แต่ที่เราภาคภูมิใจอย่างเช่นเสื้อที่ผมใส่เนี่ยก็มีพระเทพเป็นองค์อุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเราภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านทรงรับวิทยาลัยเกษตรเป็นองค์อุปถัมภ์ให้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เรานำนักศึกษานำครูไปร่วมงานประชุมวิชาการระดับชาติเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจที่ได้รับเสด็จต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเองอยู่ไกลรับเสด็จมาร่วม10 ปีซึ่งได้เห็นทุกครั้งอย่างใกล้ชิดเมื่อพระองค์เสด็จไปเปิดงานประชุมวิชาการแล้วก็จะเอามา เล่าสู่ กับลูกศิษย์คุณครูที่ไม่ได้ไปแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจพวกเนี้ยอยากไปในปีต่อๆไปครับผม
นั่นคือการทำงานถวายของพระสงฆ์นิกรที่เป็นบุคลากรในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเกษตรกรรมอาชีพล้ำค่าพักสักครู่ครับ
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรโซล BKC เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า S13 เชื่อมง่ายสบายช่าง
ดร.คุณหญิงกัลยา โสภณพนิชจึงมอบนโยบายนี้ให้กับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าอยากให้วิทยาลัยเกษตรและวิทยาลัยประมงที่จัดการเรียนการสอนหรือมีงานฟาร์มประมงในวิทยาลัยถ้าเพาะพันธุ์ปลานิลเพื่อที่จะแจกจ่ายมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดคราวนี้ก็จะเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายเพื่อให้คนที่ตกงานคราวนี้อยู่ได้เนื่องจากปลานิลเป็นพันธุ์ปลาพระราชทานที่พี่น้องประชาชนเพาะเลี้ยงและก็เป็นโปรตีนราคาถูกที่เราจะปล่อยในพื้นที่ที่ไม่ขัดกับกฎหมายกำหนดของกรมประมงนะครับคือวันที่ 9 เดือน 9 999,999 ตัว 1 ปล่อยหรือ 2 มอบให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเข้าไปปล่อยในพื้นที่ของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ประสบภัยโควิด -19 คราวนี้นะครับเรื่องการปลูกพืชสมุนไพรในสถานการณ์โควิดพืชสมุนไพร2ตัวที่สามารถช่วยในสถานการณ์โควิดได้นอกจากรักษาแล้วยังสามารถเป็นอาชีพได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจรและกระชายขาวที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงสามารถนำมาเพาะและขยายพันธุ์เองได้ในวิทยาลัยและช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์นี้ท่านรัฐมนตรีมีดำริเรื่องนโยบายนี้ที่อยากให้แต่ละสถานศึกษาทำเรื่องนี้เพื่อช่วยประชาชนการสู้กับภัยวิกฤตของเกษตรกรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องโรค lumpy skin ซึ่งตอนนี้ระบาดค่อนข้างมากโรค lumpy skin นี้มีพี่น้องของเราหลายวิทยาลัยได้ทำกิจกรรมนี้อยู่แล้วโดยมีบุคลากรของเราซึ่งสอนสัตวศาสตร์อาสาสัตวบาลออกไปช่วยพี่น้องเกษตรกรใน3เรื่องคือ 1 ช่วยเรื่องการให้ความรู้ 2 ช่วยเรื่องการรักษาและ 3 ช่วยเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับเกษตรกรวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเราจะทำงานไปด้วยกันเพราะเราจะทำให้อาชีวะเกษตรและประมงเคียงข้างประชาชนให้ได้ขอบพระคุณครับ
การปลูกพืชกับการเลี้ยงปลานำสองอย่างมารวมกันได้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองทำเรื่องนี้ให้เป็นกิจลักษณะ และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เรียกว่าอควาโปนิกช่วงเวลา Modern College เชิญรับชมครับ
วิทยาลัยเกษตรของเรานะคะ ก็ได้มีการจัดการเรียนการสอนเป็นทางเกษตรเป็นหลักนะคะ ซึ่งความเป็น Smart College ของวิทยาลัยเกษตรของเรานะคะ ก็คือการทำเกษตรแบบอะควาโปนิก อะควาโปนิกคือการปลูกผักและก็เลี้ยงปลาร่วมกันค่ะ ระบบที่เราเห็นนะคะ ก็คือระบบน้ำหมุนเวียนของอะควาโปนิกจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนเลี้ยงปลาค่ะ ส่วนเลี้ยงปลานะคะ เราจะมีถังทั้งหมด 5 ถัง แต่ละถังก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันค่ะ ถังแรกนะคะจะเป็นถังพักน้ำของน้ำที่ผ่านกระบวนการปลูกนะคะ จะไหลสู่เข้ามาถังกรองนะคะ เพื่อที่จะกรองน้ำก่อนที่จะไหลไปถังที่ 2 และก็ถังที่ 3 ค่ะ ถังที่ 2 กับถังที่ 3 นะคะ ก็คือถังเลี้ยงปลาค่ะ ปลาในถังเนี้ยค่ะเราจะเลี้ยงเป็นปลาดุกค่ะ เพราะว่าปลาดุกนะคะ เป็นปลาที่เลี้ยงง่าย แล้วก็ทนต่อสภาพภูมิอากาศ ถังต่อไปนะคะ ก็จะเป็นถังกรองตะกอนนะคะ มันจะกักพวกเศษอาหารค่ะ มันจะกรองตะกอนพวกเบานะคะ บนผิวน้ำเพื่อที่จะไม่ให้ไหลไปถังสุดท้ายค่ะ หรือเรียกง่ายๆตามภาษาชาวบ้านคือถังดักไขมันนะคะถังสุดท้ายนะคะก็จะเป็นถังกรองน้ำอีกครั้งสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปในกระบะเพาะของเรานะคะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นส่วนของกระบะเพาะของเรานะคะ กระบะเพาะของเราสามารถปลูกได้ถึง 600 ต้นเลยนะคะ น้ำหนักของผลผลิตของเราก็อยู่ที่ประมาณ 10 กิโลต่อถาดค่ะ ซึ่งผักที่เราปลูกนะคะ ก็จะเป็นผักบุ้งที่เราเลือกที่ปลูกผักบุ้งนะคะ เพราะผักบุ้งนะคะ มันปลูกง่าย แล้วก็ระยะเวลาการเจริญเติบโตก็เร็วด้วยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่านะคะ ถ้าทุกครัวเรือนมีชุดอะควาโปนิกนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าช่วงโควิดนี้จะอดนะคะ เพราะว่าชุดอะควาโปนิกนี้มันจะทำให้เราได้ทั้งผักแล้วก็ปลาไปทานในครัวเรือนค่ะ และยังปลอดสารพิษอีกด้วยค่ะ
ที่อยู่ในมือผมเป็นปูนิ่มนิ่มมากครับ เป็นฝีมือการเลี้ยงของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนอง เป็นศิษย์เก่ารุ่นที่ 6 2 คนสามีภรรยา นั่นคือปรียาและอัญยูยกย่อง เรื่องราวของเพชรเกษตร 2 เม็ดนี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่จังหวัดระนองมาที่ฟาร์มสองพี่น้องของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรระนองค่ะ อยู่กับคุณอัญยูยกย่อง และคุณปียายกย่องค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอัญยูและพี่
ครับสวัสดีครับผมอัญยู
สวัสดี
ค่ะ
ยกย่องครับ
ค่ะ
อยากให้พี่อัญยูและพี่ปียาช่วยแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมสักหน่อยค่ะ
ผมอัญยูยกย่องผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ตำบลเหงา
ค่ะ
เป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยเกษตรระนองรุ่นที่6ครับรุ่นที่6
พี่ปียาคะ
พี่เป็นศิษย์เก่า วิไลเกษตรระนองถ้าคิดเป็นเกษตรก็รุ่น6แต่ถ้าเป็นประมงนะคะสาขาประมงก็รุ่น1แล้วก็เป็นรุ่น4วิไลประมงติณสูลานนท์
ค่ะ ค่ะ อยากให้พี่พูดถึงจุดเริ่มต้นที่ได้ตัดสินใจมาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรหน่อยอะค่ะ
ตอนรุ่นนั้นรุ่นผมเด็กระนองเรียนกันเยอะพอมาเรียนแล้วก็จากที่ไม่เคยได้จับจอบจับมีดจับเลยก็ ยกล่องปลูกผักปลูกอะไรเป็น
อืมค่ะ
ตัดหญ้าตัดอะไรข้างบ้านเป็น
ค่ะค่ะแล้วตอนนั้นเราเลือกเรียนสาขาวิชาอะไรคะ
วิชาประมงครับ
แล้วตอนนั้นเจอกับพี่ปิยาหรือยัง
ก็เจอครับ
อ๋อพี่ปิยาก็เรียนด้วยกันใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะเรียนห้องเดียวกัน
เรียนห้องเดียวกันเป็นเพื่อนด้วยกันค่ะแล้วพอจบออกมาเนี่ยเปิดฟาร์มปูนิ่มเลยหรือเปล่าคะ
เป็นเพื่อน
เลี้ยงกุ้งมาก่อนครับ
เลี้ยงกุ้งก่อนค่ะ
ใช่ครับเลี้ยงกุ้งกุลาดำมาก่อน
อ๋อแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกที่จะเลี้ยงปูนิ่มอะคะ
ก็เรามองว่าเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราใช้ลูกน้อง
ค่ะ
คือเราทำเอง 100% ไม่ได้เพราะเรามีจากบ่อเดียวเป็น5บ่อ
ค่ะ
แล้วความเสี่ยงมันก็เยอะโรคมันก็เยอะแล้วเราทำใช่กุ้งแล้วเราทำด้วยตัวคนเดียวไม่ได้
กุ้งใช่ไหมคะอืม ค่ะ
ก็คิดว่าที่เหงาเนี่ย
อืม
เลี้ยงปูนิ่มกันเยอะมากเลย
อืม
เลี้ยงในบ่อแล้วก็เลี้ยงในทะเล
ค่ะ
แต่เราคิดว่ามัน control ไม่ได้อะน้องฟ้าฝนที่นี่ฝนตกเยอะมาก
ค่ะ
อัตราการตายสูงพอดีไปรู้จักพี่อยู่คนหนึ่งเขาเป็นกรรมการประมงด้วยกันพี่เป็นกรรมการประมงจังหวัดแล้วก็แกเลี้ยงแบบนี้แกเริ่มต้นเลี้ยงแบบนี้แล้วพี่ก็ไปดูเขาแล้วพี่ก็
ค่ะ
ดีแบบเนี้ยพี่ก็มาปรึกษาแฟนพาแฟนไป
อืม
เฮ้ยเขาเลี้ยงคนเดียวเองนะแล้วทุกอย่างเนี่ยเขาจัดการเองได้หมดภายในคนคนเดียวอ่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเรามาทำแบบนั้นดีกว่าเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถจัดการได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เราดูได้หมดทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลใช้
อืม
WITTAYA CHANNEL หมดแล้วก็ เราทำแบบนี้ดีกว่าก็พาป้า ไปก่อนพาป้าไปดูแล้วก็เราก็มาประยุกต์
อืม
อุปกรณ์ประยุกต์เครื่องมือประยุกต์การทำงานให้เหมาะกับเราใช่
ค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำคนที่อยากเลี้ยงปูนิ่มเนี่ยพี่ทั้งสองคนมีเทคนิคแนะนำยังไงถ้าอยากจะเริ่มต้นเลี้ยงปูนิ่ม
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำอันดับหนึ่ง
คือถ้าเลี้ยงระบบคอนโดเนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกเลยคือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือน้ำครับคือการเลี้ยงเนี่ยในปูนิ่มในถังเนี่ยคือน้ำเขาจะอยู่แค่ประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งแล้วถึงว่าถ้าเขา
ค่ะ
น้ำไม่ดีเขาเป่าแล้วมันก็จะวนกลับเข้าเหงือกเขา
อืม อืม
แต่ถ้าเลี้ยงในบ่อเขาเป่าแล้วก็ออกจากตะกร้าก็ตะกอนมันก็ออก
ค่ะ
คือเราต้องทำน้ำให้ดีที่สุด
อืม
มีแหล่งความเราต้องอยู่ใกล้น้ำเค็ม
ค่ะ
แล้วมีบ่อพักน้ำ
มีบ่อพักน้ำค่ะ
เพราะว่าเวลาช่วง
ต้องมีบ่อพักน้ำ
น้ำตายที่น้ำน้อยเราสูบน้ำไม่ได้
ค่ะ
ก็จะไม่มีน้ำเปลี่ยนถ่ายก็เลยจำเป็นต้องมีบ่อพัก
แล้วพี่ทั้งสองคน มีเทคนิคในการลดต้นทุนการเลี้ยงยังไงบ้างคะ
ของพี่เนี่ยเราใช้ปูไทย 100% ปูไทย
ค่ะ ปูไทย
100% แล้วซื้อจากชาวบ้านในชุมชน
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ซื้อจากพม่า
ไม่ซื้อคนนอก
ไม่ได้นำเข้า
อ๋อค่ะ
ชาวบ้าน
ครับ
100% คือชาวบ้าน
อืม
อุดหนุนชาวบ้าน
แถวนี้เลยเขาก็ไปจับในป่าชายเลนป่าโกงกางน้ำเขากับน้ำเราอะน้ำที่ปูมันอาศัยอะ
อืมค่ะ อืม
น้ำ
ค่ะ
กับน้ำที่เราเอามาเลี้ยงเป็นน้ำเดียวกัน
เดียวกัน ครับ
อ๋อ
อัตราการตายมันก็จะต่ำอันนี้ก็คือถ้าอัตราการตายต่ำยังไงต้นทุนมันก็จะน้อยไม่สูงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอัตราการตายสูงสมมุติเราซื้อปูพม่ามาอัตราการตายสัก 50-60% เนี่ยเราก็ขาดทุนละถ้าที่เนี่ยก็น้อย เพราะว่ามันเป็นปูที่น้ำเดียวกับเรา
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราได้ช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนเราด้วย
ค่ะอยากให้พี่ทั้งสองคนพูดถึงความภาคภูมิใจที่ได้รับจากวิทยาลัยเกษตรอะค่ะพี่เอ็นยูก่อนแล้วค่ะ
ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
เกษตรกรรมระนอง
ค่ะ
คือสอนทุกอย่างคือจบจากวิทยาลัยเกษตรทำงานได้ทุกอาชีพคือสอนให้สู้งาน
อืม
สอนให้
อดทน
อดทน
อดทนพื้น
สู้งานหนัก
ครับ
ฐาน
ไม่เกี่ยงงาน
มุกก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองคนนะคะที่เสียสละมาพูดคุยในรายการขอบคุณค่ะ
กูรูเกษตรวันนี้ขอพาท่านผู้ชมไปชมเรื่องราวของกูรูเกษตรท่านหนึ่งในพื้นที่ที่ปลูกปาล์มเป็นหลักยังมีใบเหลียงนอกจากนั้นยังมีผักหวานและพริกไทยในพื้นที่นั้นด้วยเขาใช้ชีวิตอย่างไรมีวิธีคิดอย่างไร ไปพบกับกูรูเกษตรดาบตำรวจสมนึกโมราสินเชิญรับชมครับ
การส่งเสริมการปลูกพืชจังหวัดระนองหน่วยงานของรัฐเนี่ยส่งเสริมมากที่สุดเพื่อที่จะให้เกษตรกรทำพืชที่ปลอดสารไร้สารทุกอย่างแต่ว่าบางพื้นที่ก็ทำบางพื้นที่ก็มันแล้วแต่บริบทแต่ละพื้นที่ครับบางทีบางพื้นที่ก็ทำได้บางพื้นที่ก็ทำไม่ได้แต่พยายามเน้น เอาปลูกพืชที่ปลอดสารให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นสวนปาล์มคือปาล์มเนี่ยไอฉีดสารเคมีนี่ไม่มีนะครับเพียงแต่ว่าใช้ปุ๋ยอย่างเดียวใช้ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวแต่ว่าถ้าใช้สารเคมีชนิดน้ำหรือฉีดพ่นตามต้นนะมันไม่มีครับใช้ปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยหมักก็ใช้เศษวัสดุของปาล์มน้ำมันนะครับทลายของปาล์มที่ย่อยแล้วนะครับแล้วก็มาผสมกับมูลสัตว์นะครับแล้วก็ใช้น้ำหมักผสมแล้วก็ผสมกันทิ้งไว้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วก็เอามาเนี่ยผมใช้หลังถังที่เห็นนะครับใช้ผสมน้ำหมักเนี่ยฉีดพ่นตามโคนครับข้อดีในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็หนึ่งอย่างน้อยดินจะไม่เสีย สำคัญที่สุดดินเนี่ยดินจะไม่เสียตามที่คนดินตามพื้นดินส่วนใหญ่จะเป็นไส้เดือนมีอยู่เยอะแต่ถ้าเราใช้สารเคมีฉีดหญ้าส่วนมากของผมจะใช้รถตัดหญ้าแล้วก็หว่านปุ๋ยไม่ได้ฉีดไอสารเคมีไม่ได้ฉีดแล้วก็มีไส้เดือนเต็มไปหมดเลยในสวนของผมทั้งหมดไม่เคยใช้สารเคมีนะเนี่ยใช้สารเคมีเว้นแต่ว่าปุ๋ยบางส่วน การปลูกพืชผสมผสานดีกว่าปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาผลผลิตทางการเกษตรมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่บางครั้งก็ขึ้นสูงบางครั้งก็ต่ำสุดแล้วเกษตรกรอยู่ไม่ได้แล้วเราการปลูกพืชเสริมเพื่อเสริมรายได้ของแต่ละวันเป็นเสริมรายจ่ายเพราะว่าการต้นทุนการปลูกปาล์มน้ำมันเนี่ยมันก็สูงพอสมควรถ้าเราไม่ปลูกพืชเสริม เพื่อหารายได้เสริมนี้เนี่ยก็เกษตรกรไม่สามารถที่จะอยู่ได้ครับแล้วก็จะต้องรบกวนภาครัฐอีกนะครับแล้วก็ถ้าเราช่วยตัวเองว่าปลูกพืชเสริมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีรายได้เสริมก็เกษตรกรจะอยู่ดีกินดี
มีสาระดีๆจากกูรูเกษตรอย่างนี้มาฝากท่านทุกสัปดาห์วันนี้ก็เช่นเดียวกันพักสักครู่ครับ อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะแท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสียระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่ายสะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ BK ใบบัวเบิกทีทีออยวิตามิน C&E ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งเบิด อยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าสิเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดล่ะครับ มีจำหน่ายแล้วที่7-Eleven ทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
HIP ทั้งนั้นไป เปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี HIP ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง HIP โทร 0978078888 หรือคลิก www.hip.co.th สนับสนุนโดย HIP เครื่องวัดอุณหภูมิ K3 ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
ผมกราบเรียนท่านผู้ชมว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีรวมไปถึงวิทยาลัยประมงทำ 2F 2T 2F คือ From Farm 2T คือ To Table กระบวนการในการแปรรูปจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนนักศึกษาทุกคนที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีระนองก็เช่นเดียวกันการแปรรูปเป็นอีกหนึ่งกระบวนการหนึ่งที่เราใส่เข้าไปในตัวของว่าที่เกษตรกรในอนาคตนี่คือเรื่องราว108นวัตกรรมเชิญรับชมครับ
ครับก็วันนี้ก็อยู่ในช่วง 108 นวัตกรรมนะครับ ก็ชาวระนองนะครับ จังหวัดระนองครับติดกับตะเข็บชายแดนนะครับ ซึ่งชาวระนองส่วนใหญ่นะครับ ก็มีอาชีพเป็นประมงนะครับ ซึ่งผลผลิตทางด้านประมงเนี่ยก็จะเยอะนะครับ ซึ่งดังนั้นเราก็จะนำผลผลิตนั้นนำมาแปรรูป แล้วก็ยืดอายุอาหารนะครับ ซึ่งทางวิทยาลัยของผมก็ได้คิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับ เป็นปลาดุกร้านะครับ โดยใช้ EM นะครับเป็นส่วนผสมในการทำนะครับ EM เนี่ยจะไปช่วยย่อยเนื้อปลาดุกให้มันยุ่ย แล้วก็สามารถทำให้กระบวนการหมักนะครับมัน perfect ยิ่งขึ้นครับขั้นตอนการทำนะครับหนึ่งเราต้องเตรียมปลาดุกนะครับขนาดไซส์ประมาณ 300ถึง400 กรัมนะครับต่อตัวนะครับ แล้วนำมาตัดหัวนะครับ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดด้วยน้ำนะครับ ผมจะผสมกับ EM นะครับ เพราะว่าน้ำ EM เนี่ยมันจะช่วยลดกลิ่นคาวของปลานะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้เมือกที่ติดกับอยู่กับตัวปลาเนี่ยมันหลุดออกด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำปลานะครับ ที่ล้างสะอาดแล้วนำมาพัก รอให้น้ำสะเด็ดนะครับ จังหวะที่รอให้น้ำสะเด็ดนะครับ ผมก็จะมาเตรียมเครื่องปรุงนะครับ ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยก็จะมีนะครับ เกลือนะครับ 400 กรัม น้ำตาลทรายอีก 400 กรัมนะครับนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้ว ผมก็จะใส่ EM นะครับ3 cc เพื่อทำให้เนื้อปลาเนี่ยมันยุ่ยได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะนำปลาที่พักให้สะเด็ดน้ำนะครับนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำเครื่องปรุงที่ผมผสมเอาไว้เนี่ยใส่ลงไปในตัวปลานะครับ เพื่อให้เกิดกระบวนการหมักได้อย่างรวดเร็วนะครับ ต่อไปผมก็จะนำปลาที่ใส่เครื่องผสมลงในตัวปลาแล้วก็นำมาใส่ในภาชนะที่ผมจะทำการหมักนะครับ โดยผมจะทำเป็นชั้นๆนะครับ แล้วนำเอาตัวปลามาเรียงกันประมาณ 5 ตัวนะครับ 1 ชั้น ผมก็จะนำส่วนผสมหรือเครื่องปรุงเนี่ยนำมาโรยด้านบนนะครับ แล้วก็จะทำเป็นชั้นๆแบบนี้ต่อไปนะครับ เรื่อยๆชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 นะครับทำไปเรื่อยๆจนปลาหมดนะครับ หลังจากนั้นผมก็ทิ้งไว้ 2 คืนครับ2 วัน 2 คืน เมื่อได้แล้วผมก็จะนำไปตากแห้งนะครับ 1 แดดถึง 2 แดดนะครับ ในแดดที่1เนี่ยผมก็จะไปตากนะครับ ให้ปลานะครับมีเนื้อที่แห้งนะครับ ส่วนแดดที่ 2 ผมก็จะใช้น้ำผึ้งนะครับ มาเคลือบกับปลานะครับ เพื่อให้ได้รสชาติที่ดีขึ้น และก็จะทำให้เนื้อปลานี่ครับนุ่มขึ้นด้วยนะครับ หลังจากนั้นผมก็เมื่อได้ 1-2 แดดแล้วก็จะนำมาแพ็คใส่วัสดุที่จะนำไปขายนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ การทำปลาดุกรานะครับ
ติดตามสาระเกษตร ติดตาม K-Farm เราพบกันอย่างนี้ทุกวันศุกร์บ่าย2โมงถึงบ่าย2โมงครึ่งโดยประมาณ วันนี้หมดเวลากราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการของเรา ท่านยังสามารถติดตามได้ผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่า จากกดไลค์กดแชร์จะขอบพระคุณยิ่ง และยังสามารถติดตามเนื้อหาสาระดีๆได้ผ่านช่อง YouTube K-Farm TV วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า HIP Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ 0819665572 เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร 02-053-4588 ID Line 065-621-8686 อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร 083-089-1818 BK Acne คู่หูสู้สิว BK เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น BK Acne วางจำหน่ายที่ 7-Eleven และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สาดเป็นสายเพลยพลิ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ้งอารามตา รุ้งเริ่มลายพรางพราย